ลาขับรถตอนกลางคืนเช่นรถเจอรถ จริงๆ ไฟมันดีนะอันนี้จะเปิดให้ดูทำไมแม่งโมโหแล้ว ออปชั่นนี่จัดเต็มระบบความปลอดภัยจัดเต็มราคานี่ร้อนแรงโคตรคุ้ม ครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปี 2021 นะครับ เป็น Isuzu mu-X นะ 1.9 Ultimate นะ คันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 50,000 เองนะครับผม คันนี้มากับไฟหน้า LED นะครับผม มีเซ็นเซอร์หน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ได้เป็นแม็กขอบ 20 นะครับ อันนี้เรียกว่าแม็กอันนี้สวยมากเลยนะ ขับไปไกลๆคนก็รู้ว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับผม มากับกุญแจ keyless go แล้วเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ได้เป็นตัวกดปุ่มสตาร์ทแล้วนะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผม เบาะอันนี้เบาะสปอร์ตรับ ดีเลยนะครับผม เป็นเบาะ Coolmax นะครับผม อ่ะ อันนี้มากับ paddle shift ด้วยนะ paddle shift อันนี้เป็นเฉพาะรุ่นท็อปนะ แน่ มีระบบ navigator ระบบนำทางเรียบร้อยนะครับผม มีตัว adaptive cruise control นะครับผม อันนี้เป็นตัวล็อกความเร็วนะ เวลาคันหน้าจะเบรกหรือจะเร่งนะ มันก็จะรักษาระยะห่างให้กับคันหน้านะ เรียกว่าเป็นรถเรียกว่าขับกึ่งอัตโนมัตินะ เราสามารถเซตระยะใกล้ไกลกันได้เลยนะครับผม อันนี้มีตัวคำสั่งเสียงนะ เป็น voice command สามารถสั่งงานได้เลยนะครับผม แล้วก็มีตัวปุ่มปรับเสียงลดเสียงนะ แล้วก็มีตัวปรับโหมด สามารถดูข้อมูลแดชบอร์ดได้นะครับ ว่าข้อมูลว่ารถมีอะไรบ้างนะครับผมเตือนก่อนชนเตือนออกเลนคันนี้ก็มีให้นะครับผม ไม่ว่าเราจะขับรถเตือนเราใกล้คันหน้ากันไปมันก็จะมีการเตือนขึ้นมานะครับผม แล้วก็เวลาเราจะออกเลนเราเอียงไปหน่อย มันก็จะเตือนให้ว่าเรากำลังจะออกจากเลนนะครับผม เรามาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้ได้ตัวเบรกโฮหรือออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้านะ เรียกว่าตัวนี้ช่วยเบรกตอนรถหยุดจอดหยุดนิ่งสนิทนะครับผม โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะ อันนี้มากับแอร์โหมด Duo Mode นะครับ มีแอร์ auto ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้กระจกตัดแสง auto นะ เวลามีไฟแยงตาเวลาขับรถตอนกลางคืน เช่นรถเจอรถ จริงๆ ไฟมันดีนะ ไฟมันส่องสว่างเราแสบตาอะไรเงี้ย นี่กระจกตัดแสง auto เราเปี้ย เคลียร์ได้เลยนะครับผม อ่ะ ให้ดูกันหน่อย นี่กระดูกงูวงกบยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผมเราให้ดูครบทุกบ้านเลย อ่ะดูตรงนี้กันหน่อย ก่อนใจนี่ อ่ะ ดู เนี่ยรถสวยเดิมนะครับผม ผมอธิบายนิดนึงนะวงกบไอ้อันนี้จะเปิดให้ดูทำไม คุณลองนึกสภาพดิว่าสมมติรถเกิดอุบัติเหตุเกิดชนจริงๆอ่ะ เวลามันดุ้งถึงตรงนี้เลยนะครับผม เวลามันมองเห็นมันมองเห็นง่ายนะ โครงสร้างหลักของรถ เวลารถจะเกิดมีปัญหาเสียศูนย์หรืออะไรไหมอย่างเงี้ย ดูตรงนี้ดูเป็นหลักได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ขึ้นมาแล้วตรงนี้มีแอร์ส่วนตัวข้างหลังนะครับผม ตรงนี้มีแอร์ตรงนี้เราสามารถปรับควบคุมเรือข้างหน้านะ เรียกว่าเย็นฉ่ำเลยนะ มันเหมือนนั่งเครื่องบินอะมีแอร์ตรงนี้ส่วนตัวของแต่ละคนเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ก็มีตัวพอร์ต USB 2 อันสำหรับชาร์จได้นะ แล้วก็มีพอร์ตแบบพอร์ตปลั๊กไฟบ้านด้วยนะ นี่เรียกว่าครบเลย เบาะนี่สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็นั่งสบายด้วยที่สำคัญ อ่ะ เรา ลองให้ดูแล้วเราก็จะนั่งข้างหลังให้ดูด้วย เราจะนั่งให้ดูครบทุกตำแหน่งเลย ว่า เหมือนลูกค้ามานั่งดูว่าเอ้ยตัวเรานั่งได้ไหม ผมให้ดูนะผมสูงประมาณ 170 นะครับผมนี่ก็เรียกว่าหัวนี่ยังใกล้ๆปิ่มๆถ้าสูง 180 ไม่น่าติดนะ 170 ยังนั่งโอเคนั่งสบายอยู่นะ ขออนุญาตปรับเบาะให้นั่งสบายขึ้นนิดนึงนะ มันตรงไปหน่อย ว่า นั่งโอเคนะนั่งสบายอยู่นะเนี่ยไม่ได้อึดอัดมากนะแต่ถ้านั่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันโปร่งเลยอันนี้ต้องบอกว่ายอมรับนิดนึงนะว่ามันอาจจะแคบนิดนึงถ้าเป็นเด็กหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะนั่งเรียกว่าสบายเลยแหละครับ อันนี้มาที่บอกมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับผมอันนี้มากับฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะ นี่สภาพรถนี่ที่เรามาเปิดให้ดูเรามาให้ดูว่ารถมันสวยจริงนะครับผมคันนี้ได้รถมือเดียวด้วยนะวิ่งเพียง 50,000 เองนะกับราคานี่สุดเร้าใจเลย 149,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 17,000 เท่านั้นเองนะเรียกว่าออกรถ0 บาทได้เลยนะถ้ามีคุณมีเงินเดือนประมาณ 30,000 เนี่ยใช้ชื่อคนเดียวออกได้เลยนะครับผมกับคันนี้นะครับปี 2021 นะอันนี้เป็นรุ่นท็อปนะ 1.9 Ultimate นะครับผมคันนี้เลขไมล์วิ่งประมาณ 50,000 นะครับผม ราคา 149,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะผ่อนประมาณ 17,000 นะครับผมสำหรับคันนี้อันนี้เรามาทั้งสีเทาดำกับสีขาวนะครับเป็นตัว 1.9 Ultimate นะเป็นตัวรุ่นท็อปต้องบอกโคตรคุ้มฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเรามีอัปเดตรถทุกวันนะครับเรามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันนะครับเราเปิดมาแล้ว 40 ปีนะครับใครสนใจซื้อรถขายรถหรือเทิร์นรถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม SIT AUTO ชุดเขียวเชี่ยวชาญเรื่องรถครับขอบคุณครับ